ขอต้อนรับและก็นำพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มสุขภาพกับผมหนุ่มยศสุนทรวันนี้นะครับเดินทางมาที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาพบปะกับคุณยายท่านหนึ่งนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานนะครับบ้านเรานี่เป็นเบาหวานกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับคุณยายก็เหมือนกันแต่ของคุณยายเนี่ยนะครับเป็นหนักถึงกับขั้นได้ฉีดอินซูลินกันเลยนะครับเราจะมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับว่า ผลการดื่มข้าวตองของคุณยายเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเชิญคุณยายแนะนำตัวก่อนก็แล้วกันนะครับคุณยายชื่ออะไรครับ
ยายแตงอ่อนอินทปัญญา
คุณยายแตงอ่อนนอ
จ้ะ
ครับตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
73
73 ปีปกตินี่นะครับอยู่บ้านเลขที่หยังครับบ้านเลขที่อะไร
จ้ะ 672หมู่ 10ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทย
ครับ จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
อ๋อเสียงดังฟังชัดดีมากๆเลยนะครับคุณยายปกติเนี่ยคุณยายประกอบอาชีพอะไรบ้าง
จ้ะ โอ้ยทำแต่นานน่ะ
ทำไรทำนาเนาะ
จ้ะ
มีลูกหลานหลายคนไหมครับคุณยาย
มีอยู่2-3 คนแต่เนี่ยแต่ว่าหลายคนเราก็ไปทำงานหมดแล้ว
ไปทำงานที่ไหนกันเบิ่ง
กรุงเทพ
กรุงเทพเนาะ
จ้ะ
ครับ
อันนี้ก็ทำก็นี่เดี๋ยวก็สีคิ้วสูงเนินเดี๋ยวลูกสาว
อ๋อครับ
จ้ะ
ก็มีลูกมีหลานว่างั้นเถอะ
จ้ะ
นะครับ70 กว่าปีแล้วเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ครับ
แฟนก็ตายแล้ว
ก็อยู่เป็นโสดเลยตอนเนี้ย
จ้ะ
ครับกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง <laughs> คุณยายครับ ก่อนหน้านี้นะครับคุณยายมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
โอ้กูปวดหัวเวียนหน้า
ปวดหัวเวียนหน้า
จ้ะ
มีโรคประจำตัวอะไรนะ
มันมีแต่เบาหวานน่ะ
เบาหวานเหรอเบาหวานนี่เป็นมากเป็นน้อยแค่ไหนครับ
ไอ้นั่น 300 กว่า
300 กว่านี่คือระดับน้ำตาลวะ
น้ำตาลเนี่ย 300 กว่า
โอ้ ขึ้น300ขนาดนั้นเนี่ยไม่ช็อกเหรอ
จ้ะ ไม่เคยชก
ไม่เคยช็อกใช่ไหม
ไม่เคยไปหาหมอด้วย
ครับก็คือไปหาหมอเรื่อยๆ
จ้ะไป
ครับมีอาการเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เหนื่อยหรอก
ครับแต่ก่อนนี่เหนื่อยมากไหม
เหนื่อย
ครับเหนื่อยขนาดไหน เวลาเดินเหินไปยังไง
จ้ะยุกยิกก็เวียนนาอะไรไปงั้นเลยดิ
แค่ลุกก็เวียนหนาแล้ว
จ้ะ
ยิบจับอะไรก็ไม่ได้
จ้ะ
ครับ
ก็ยิบเลย
เดินไปได้ประมาณสักเท่าไหร่ถึงค่อยเหนื่อย
ก็เดินไปแจ๊ก แจ๊ก11 20 เมตรที่เบิ่งก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยแล้วนั่งเฉยๆนี่เหนื่อยไหมครับ
แต่ว่าที่เบิ่งก็หยุด ที่เบิ่งก็โยมเหนื่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เหนื่อยดอก
ก็เป็นปกติของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยเนาะ ครับเป็นมาประมาณกี่ปีแล้วนะครับคุณยายแตงอ่อน
ป้าตั้ง20 ปีมันจะกลัวไปแล้ววะ
20 กว่าปีแล้วโอ้ก็นานเหมือนกันเนาะ
จ้ะแต่มาขีดยานี่นะ
ครับ ฉีดยา
หลายปีแล้ว4-5 ปีแล้ว
ฉีดอินซูลินเหรอยาย
จ้ะ
ฉีดมา 4-5 ปีแล้ว
จ้ะ
ก็
ตอนนั้นกินแต่ยากินตั้งที่ละ5 เม็ด 6 เม็ด
ตอนแรกๆนี่กินวันละ5 เม็ด 6 เม็ดเลย
จ้ะเวลาหนึ่งเนี่ย
โอ้ครั้งละ
จ้ะ
ครับวันหนึ่งเนี่ยเรากินกี่เวลากินยาเนี่ย
กินสามแต่ว่าไม่ค่อยได้กิน
ไม่ค่อยได้กินพอกินยาหนักๆเขาเนี่ยก็สุดท้ายก็ได้ฉีดอินซูลินเลย
เดี๋ยวนี้ จ้ะ
อ๋อตอนนี้ฉีดอินซูลินด้วยกินยาด้วยหรือเปล่า
จ้ะขีด16ยูนิตเมื่อวานนี่ขีด18 เลยถอยลง
อ๋อ ฉีดที่ไหนอะยาย
ขีดให้เขาขีดให้โละเนี่ยข้างบ้าน
อ๋อให้ข้างบ้านฉีดให้
จ้ะ
ฉีดบริเวณไหนของร่างกายของเรา
จ้ะ
ฉีดตรงไหนของร่างกาย
ขีดลำนี่ลำนี่
ฉีดตามแขนตามไหล่เงี้ยเนาะ
หัวไหล่จ้ะ
เจ็บไหมยาย
โอ้ที่เบิ่งก็เจ็บที่เบิ่งก็ไม่เจ็บ
อ๋อฉีด นานๆทีฉีดครั้งหรือว่าประมาณกี่วัน
ขีดวันละครั้งตอนเย็น
วันละครั้งเลยโอ้เจ็บตัวทุกวันแบบเนี้ย
จ้ะ จ้ะ
ไม่กลัวเข็มเลยยาย
ขวาเป็นแต่ก่อนว่าจะไม่ขีดแต่ว่าหมอให้ขีด
ก็จำเป็นนะเนาะสุขภาพของเราไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
เออเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
จ้ะ
แล้วที่เนี่ยคุณยายได้มารู้จักกับสมุนไพรคาวตองเนี่ยได้ยังไงบ้าง
โอ้เห็นก็แนะนำ
แนะนำใครเป็นคนแนะนำจำได้ไหม
จ้ะ เห็นในตุเห็นนี่รวยมันเอามากินฉันก็เลยลองมากินสองขวดเลย
อืม ป้ารวยข้างบ้านใช่ไหม
จ้ะ
เออป้ารวยแกเป็นไรอ่ะ
ที่ว่ารวยมันหลายลูกอ่ะ
หลายโรคอ่ะ
จ้ะ
แล้วแกกินข้าวตองแล้วแกดีแล้วแกกินข้าวตองแล้วแกว่าดียังไงบ้าง
ขายยายา มันก็ว่าดี
ก็ว่าดีอยู่ใช่ไหมเออ
จ้ะ
ทีนี้คุณยายก็เลยเปิดใจลองเอาข้าวตองมาดื่มดู
ลองดูได้ลอง
อ่า
รอนานแล้ว เลยอดใจไม่ได้ก็ลอง
<laughs> อดใจไม่ได้
สองขวดค่าเนี่ย
เอออยากจะดีขึ้นใช่ไหม
จ้ะ
ครับพอได้ข้าวตองมาแล้วนะครับได้เริ่มต้นดื่มอย่างไรบ้าง
ว่ามันกลัวห้าแล้วว่าฉัน
อะไรนะ
กลัว ไอ้ ที่ให้นั่นแค่ห้าฉันก็เลยไปนู่นเรื่อยไปเรื่อย
อ๋อก็คือกินที่เลขห้าบางทีก็กินลิ้นเกินบ้าง
จ้ะ เลยจ้ะ
<laughs> คุณยายครับหลังจากที่ดื่มสมุนไพรคาวตองไปแล้วมีอาการกระทุงอาการปรับสภาพไล่โรคอย่างไรบ้าง
มันก็ไล่ที่เบิ่งคือยังกิถ่ายบ่อย
ถ่ายบ่อยแต่ก่อนนี้ไม่ค่อยถ่ายหรือว่าอย่างไร
จ้ะ ก็ถ่ายแต่ไม่ค่อยถ่ายมาก
แต่ไม่ค่อยถ่ายมาก
จ้ะ
มันคับออกมาเลยเงี้ยเหรอ
จ้ะ
ครับมีกลิ่นเหม็นมากไหมครับคุณยาย
โอ้เหม็นแต่ตด
เหม็นตั้งแต่ต้นเลย
ตดที่ร้านนี่บ่นจน
<laughs> แล้วหลานบ่นว่ายังไงบ้างโต๊ดให้หลานดมเนี่ย
เหม็น แต่ว่านั่นด้วยแต่ว่านี่เนี่ยมันไม่หายเจ็บท้อง
<laughs> อื
เจ็บท้องอ่ะเดี๋ยวนี้
ม ครับมีการเจ็บท้อง
จ้ะ
ที่ยังหลงเหลืออยู่เงี้ยเนาะ
ท้องหน่อย จ้ะ
ครับเป็นการปรับสภาพอยู่นะครับ
ท้องหน่อย จ้ะ
ก็ค่อยๆดื่มไปทานไปนะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับหลังจากนั้นนะครับอาการที่ว่าขับของเสียออกมาจากร่างกายด้วยระบบขับถ่ายเนี่ยนะ
ค่อย จ้ะ
มันค่อยๆลดลงหรือเปล่า
ค่อยลดลงเลย
ตอนแรกๆที่เราถ่ายเนี่ยเราได้ดูไหมว่ามันเป็นสีแบบไหน
ไม่ดู
ไม่ได้ดูครับแค่ได้กลิ่นก็ไม่อยากจะดูแล้ว
แต่ว่าท้องนี่เหม็นเน่าเหม็นอืดเลยเด้อจ้ะ
เออ รู้สึกได้อย่างนั้นเลย
จ้ะ
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมที่ท้องของเราเนี่ย
ดี
ดีขึ้นอย่างไรบ้าง
ดีก็ ไม่ค่อยถ่ายหรอกเดี๋ยวนี้ถ่ายเป็นที่
ถ่ายเป็นปกติ
จ้ะ
ตอนเนี้ย
จ้ะ
แล้วก็กลิ่นเป็นยังไงบ้าง
เหม็น
เหม็นเหมือนเดิมหรือว่า
ตดเหม็นเหม็น
ทุกวันนี้ยังเหม็นอยู่ไหม
จ้ะ
ก็เหม็นอยู่เนาะ
จ้ะ ยำของเหม็น
ก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังด้วยที่ฟังรายการไปแล้วก็บางท่านก็กำลังกินข้าวอย่างนี้เนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกครื้นเครงแล้วก็
จ้ะ
เป็นบรรยากาศแบบชาวบ้านจริงๆนะครับที่เรามาพูดคุยกันวันนี้นะครับแล้วความรู้สึกเกี่ยวกับเบาหวานที่เห็นบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยครับเดินได้10 เมตร20 เมตรนี่ก็เหนื่อยใช่ไหม
จ้ะ
ลุกขึ้นมาเนี่ยก็วิ่นนะครับ
ที่เรื่องก็เวียนหนา
เวียนหน้าอย่างเงี้ยนะครับ
ลูกไว้ก็ไม่ได้
ลุกไวก็ไม่ได้นะครับ
จ้ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
จ้ะ
คำตอบสั้นๆคือไม่เป็นไร
จ้ะ
อย่างเช่นว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับเดินเหิน10 เมตร20 เมตรเหนื่อยทุกวันนี้เดินได้นานแค่ไหน
จ้ะ เดินได้ไปเรื่อย
ฮะ
<laughs> ไปเรื่อยแหละ
ไปเรื่อยๆเลย
จ้ะ
ก็ประมาณ100 เมตรก็ยังได้
จ้ะ
<laughs> แล้วเวลาลุกขึ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นไหม
จ้ะ
แต่ก่อนเนี่ยเวียนหน้าตอนนี้เป็นไงลุกขึ้น
ไม่เวียนนะ
ไม่เวียนแล้ว
จ้ะ เนี่ยตานี่ก็แจ้งตรงนี้นี่สว่าง
อ๋อตาไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ก่อน
แต่ก่อนตาฟ้ามืด
ตาฝ้ามืด
จ้ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ
เดี๋ยวนี้ดีแล้ว
ดีขึ้นมากไหม
แจ้งจ้ะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าสายตาเราดีขึ้นเนี่ย
50-60% ไปจ้ะ
50-60% นะที่มันดีขึ้นนี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับเนี่ยก็คือความรู้สึกของคุณยายเนาะที่เกี่ยวกับสมุนไพรคาวตอง ตอนนี้นะครับบ้านไกลเรือนเคียงเนี่ยเขาได้
ตอนนี้เขาไม
ยินได้ฟังเกี่ยวกับคาวตองบ้างไหมคุณยายได้เล่าให้เขาฟังบ้างไหม
่ได้เล่า
ไม่ได้เล่าใช่ไหมลูกหลานนี่เขาว่ายังไงบ้างเขาเห็นสุขภาพของเราดีขึ้นนะ
ไม่ว่าอะไรหรอก
ไม่ว่าอะไร
ไม่ได้บอกลูกชายเลย
อ๋อไม่ได้บอกเลยใช่ไหม
จ้ะ
ครับตอนนี้กินมาหมดกี่ขวดแล้วนะ
เหลือครึ่งขวดหรือว่า2 ขวด
ขวดที่2เหลือประมาณครึ่งขวด
จ้ะ
อ๋อครับถามคุณยายตรงๆก็แล้วกันนะครับ
จ้ะ
คุณยายรู้สึกพอใจไหม
พอใจแต่ว่ามันจะยากก็เงิน <laughs> ก็มี
<laughs> มันจะยากก็เงินเนาะ
นั่นเด็
ก็ไม่เห็นจะยากเลยก็ให้ลูกหลานก็ส่งมาให้ให้ได้ทำบุญกับพ่อกับแม่เขาก็จะได้บุญได้กุศล
ไม่ได้บอกเขาสักทีเลย
บอกเด้อบอก
นี่ให้แต่คนอยู่ก็นี่เดี๋ยวซื้อ
บอกเขาเด้งนะครับบอกเขาด้วย <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่า
ไม่ได้บอกสักทีเลยลูกชายลูก
ครับ
ไผ่
ให้เขาได้ทำบุญกับพ่อกับแม่แล้วที่นี่เนี่ยเขาก็จะได้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
จ้ะ
ใช่ไหมครับเป็นอุบายอย่างหนึ่งในการที่จะให้ลูกหลานเนี่ยได้ทำบุญกับผู้ที่มีพระคุณของเราครับถ้าเราฉลาดเฉลียวในการที่จะบอกเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้จัก
ตีนตอนนั้นดอกเสียวมือก็เสียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ค่อย
ฉลาดเฉลียวในการทำบุญ แล้วแต่ก่อนมืออะไรเป็น
เบากัน
แต่ก่อนมือเป็นยังไงนะ
ตื่นมันเสียวมือมันเสียวเลย
เสียวตามมือ
จ้ะ
ตามมือตามเท้าหรือเปล่า
จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คล่องชั่วกัน
ก็ยังชั่ว
แต่ไอ้หามือนี่นะมันเป็นไรมันรู้มันสั่น ยิบอะไรนะมันสั่นเลย คนก็เล่นนอกบอกไม่ได้โทน <laughs> ใช่โทนไหนคนไม่กินเหล้ากินอะไร มันเป็นเองนั่นนะ
จะได้ถอนอะไรเนาะคนไม่ได้กินเหล้ากินยาเนาะ
นั่นเนี่ยแต่ว่า
สุขภาพไม่ดีไงเนาะ
ยิบอะไรนี่มันสั่นอย่างงี้มันเป็นมือเนี่ยจ้ะ
ครับผมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้มันก็ยังเสียวยังมึนอยู่แต่ว่ามันค่อยเบาลง
ค่อยเบาลงค่อยคลายออกอยู่บ้างใช่ไหม
จ้ะ
ครับราคา 1,200 บาทนะครับบ้านเราก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะเนาะ
จ้ะ
ครับถามว่าคุ้มค่าเงินไหมครับคุณยาย
คุ้ม
คุ้มนะแพงเกินไปหรือเปล่า
แต่ว่านี่ โอ้ยก็ว่าแพงแต่ว่ามันตัดสินใจซื้อลองดู
คุ้มค่าเงินเราอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับแพงก็แพงอยู่แต่ว่าก็คิดว่ามันคุ้มค่านะเนาะ
จ้ะ
ครับคุณยายครับวันนี้นะครับหนุ่มยศสุนทรมาเยี่ยมถึงบ้านนะครับได้มาจ้างคุณยายพูดกี่บาทครับ
<laughs> ไม่จ้างดอก
ไม่ได้จ้างใช่ไหม
จ้า
พูดจากความรู้สึกจริงๆไม่ได้แกล้งพูดเนาะ
จ้า จ้า
ตอนนี้นะครับมีผู้ฟังรายการทางบ้านหลาย ท่านด้วยกันนะครับตอนนี้ในเขตของอีสานบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับจังหวัดใกล้เคียงนะครับแล้วก็อำเภอใกล้เคียงอำเภอโนนไทยของเราเนี่ย
จ้า
ฟังรายการนี้อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพคล้ายๆกันกับคุณยายแตงอ่อนเป็นเบาหวานหนักถึงกับขั้นฉีดอินซูลินเหมือนกันเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ย ปวดนี่ดิปวดเลาะเอวโอ้ยมาวางกินใหม่ๆแล้วก็เจ็บเบิดละอม
ครับ ครับ
<laughs> เจ็บเนื้อเจ็บตัว
ก็อยากจะ ครับก็อยากจะให้ทางคุณยายนี่นะครับช่วยเชิญชวนผู้ที่ฟังรายการเนี่ยให้มาดูแลสุขภาพกับสมุนไพรคาวตองจักนิดนึงหน่อยครับ
จ้ะ ก็มีแต่พวกตุพวกนี่แหละว่ากิน
ครับ
เนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่ใช่กินนะ
คุณยายช่วยฝากเสียงของเราเนี่ยนะครับไปหาผู้ที่ฟังรายการที่อยู่ทางบ้านนิดนึงครับตอนเนี้ย
จ้ะ จ้ะ
ครับเชิญชวนเขาด้วย
จ้ะ
ครับเชิญชวนเลยครับคุณยาย
จ้ะ
ครับ ก็เชิญชวนด้วยครับคุณยาย
ค่ะ
<laughs> หมายถึงว่าตอนนี้นะครับ
เดี๋ยว ชวนกันดอก
คือตอนนี้นะครับรายการของเราเนี่ยกำลังออกอากาศอยู่
จ้ะ
นะครับมีผู้ฟังรายการหลายๆท่านกำลังฟังรายการอยู่เขากำลังนั่งฟังตามบ้านตามเรือนอย่างเงี้ย
ก็เปิดวิทยุกันแหละจ้ะ
ครับ
ฟัง
ก็นั่นแหละก็เลยอยากจะให้ยายนี่ฝากเสียงเข้ามาในบทสัมภาษณ์นะครับเพื่อที่จะฝากไปหาผู้ฟังทางบ้านนิดนึงครับว่า
จ้ะ
ให้มาดูแลสุขภาพเกี่ยวกับสมุนไพรคาวตองช่วยฝากเสียงด้วยเชิญชวนเขาหน่อยอ่ะ
จ้ะ ดี
<laughs> โอเคครับคุณยายก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเนาะ
ไม่ค่อยพูดเป็นดอก
พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือที่พูดมานี่ก็คือมาจากความรู้สึกจริงๆว่างั้นเถอะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายที่
จ้ะสาธุที่ด้วย
แข็งแรงยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ
โรคเบาหวานหายจ้ะ
ครับถ้าเกิดว่ามีผู้ฟังทางบ้านอยากจะโทรศัพท์มาสอบถามนี่โทรศัพท์มาได้ที่เบอร์อะไรครับคุณยาย
จะจนนะ นี่เดี๋ยวว่า หันคิด 086 252 3140
โอเคโทรศัพท์มาสอบถามได้เนาะ
จ้ะ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณคุณยายมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยร่วมรายการกับหนุ่มยศสุนทรนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคุณยายเด้อ
จ้ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า